สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับ Tergky นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการดาวน์โหลด Hiren's Boot นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Mini PC นะครับ แล้วก็จะทำการจำลองการแก้ไขให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าจะใช้งานอย่างไรนะครับผม ซึ่งโปรแกรม Hiren's Boot นี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมพื้นฐานเกี่ยวกับร้านคอมเลยนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ ในการดาวน์โหลด Hiren's Boot นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์ในแท็บค้นหาว่า hirenbootcd.org นะครับ แบบผมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด Enter ไปนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาเลือกตรงที่ดาวน์โหลดนะครับผม ในแท็บ Pop Up นี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดโค้ดไปได้เลยนะครับ ในแท็บข้างล่างนี้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดของ Hiren's Boot นะครับ ว่าใน Hiren's Boot นี้มีอะไรบ้างนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกตรงไฟล์นี้นะครับ ก็กดไป1ครั้งนะครับ เมื่อกดไปแล้วก็จะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ในระหว่างที่เรารอ Hiren's Boot ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรม Rufus ลงมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Rufus นะครับ ในการสร้างบูตผ่าน USB นะครับผม ให้เรานะครับไปที่ rufus.ie ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ให้เลือกที่ Rufus 3.14 ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดข้างล่างแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็รอเพียงแค่ Hiren's Boot ดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดที่แสดงในโฟลเดอร์นะครับ เมื่อเรากดแสดงโฟลเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดนะครับผม เมื่อเราอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปยังคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ไดรฟ์ของผมก็ขึ้นมายังคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาที่โปรแกรม Rufus นะครับผม ในแท็บข้างบนนะครับ Rufus ก็จะแสดงแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการ select Hiren's Boot มายัง Rufus นะครับ ก็กดที่ Hiren's Boot ได้เลยนะครับ แล้วก็กดมาที่ Open นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดที่ Start ได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ รอจนกว่า Status จะขึ้น Ready นะครับผม ตอนนี้ Status ของผมก็ขึ้น Ready แล้วนะครับ เมื่อ Ready เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำเพื่อนนะครับทำการกดโค้ดไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำการทดสอบการทำงานของ Mini PC หรือว่าเรียกอีกอย่างว่า Hiren's Boot นะครับ ผมจะสร้างไฟล์1ไฟล์นะครับ และสมมุติว่าคอมพิวเตอร์ของเราไม่สามารถเข้าใช้งาน Windows ได้นะครับ และไฟล์ที่เสียในที่นี้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ Drive C Desktop เลยนะครับ ผมจะสร้างไฟล์ว่ากู้ไฟล์นะครับ แล้วก็จะสร้าง Text Document ไว้1อันนะครับ ก็จะสร้างชื่อไว้ว่ากู้ไฟล์สำเร็จแล้วนะครับ กู้ไฟล์ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดคอมพิวเตอร์ลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเลือกที่ F12 นะครับ Boot Quick เลยนะครับ ก็เลือกที่ Flash Drive มานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะนานหน่อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอสักพักหนึ่งนะครับ ในการเข้าใช้งาน Hiren's Boot ตอนนี้นะครับ ผมก็จะจำลองไว้ว่า Drive C ของผมนั้นไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ Windows ล่ม หรือว่าอาจจะเป็นการเข้ารหัสนะครับ ตอนนี้ก็หน้าจอที่ Hiren's Boot ผมก็จะกระพริบไปมานะครับ ให้เพื่อนรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีหน้าจอของ Network ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ รอเวลานับถอยหลังนะครับ รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ รอไม่นานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับ เมื่อเสร็จไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเข้าไปกู้ไฟล์ที่ Drive C นะครับ ให้เพื่อนนะครับ ไปที่ My Com เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ใน My Com แล้วนะครับ สังเกตนะครับ เราจะเห็นไดร์ทุกไดร์เลยนะครับ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ส่วน2ไดร์ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งไดร์ X กับไดร์ Y นี้นะครับ จะเป็นไดร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับ Hiren's Boot นะครับ ส่วนไดร์ C ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นไดร์ที่ใช้สำหรับในการรัน Windows นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะให้ไดร์ C นะครับ เป็นไดร์ของ Windows และ Windows ล่มนะครับ เราจะมาทำการกู้ที่ไดร์ C กันนะครับ ให้มาเข้ามาที่ไดร์ C นะครับ เสร็จแล้วเลือกไปที่ User นะครับ เลือกชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้ของผมเป็นมะตุมนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกไปที่ Desktop นะครับ ต่อมานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอไฟล์ที่ผมสร้างไว้คำว่ากู้ไฟล์นะครับ นี่แล้วก็โฟลเดอร์ที่กู้ไฟล์ได้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการดาวน์โหลด Hiren's Boot มาใช้งานในการแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็เราก็จะเห็นทุกไดร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดร์ที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ Hiren's Boot จะมองเห็นหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการติดตั้ง Hiren's Boot นะครับก็ไม่ยากนะครับผม หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับและในช่องของผมนะครับก็จะมีคลิปสาระเกี่ยวกับคอมอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็ให้เพื่อนเข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามและกดถูกใจคลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ